แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เป็นข่าวดีจากกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ เปิดลงทะเบียนรับเงินเยียวยา ศิลปินและกลุ่มเครือข่ายอุตสาหกรรมบันเทิง ที่อายุเกิน หกสิบห้า ปี ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า โดยท่านสามารถแจ้งความประสงค์เพื่อลงทะเบียนตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะคะ นายประสบเรียงเงินรองปลัดกระทรวงวัฒนธรรม และโฆษกกระทรวงวัฒนธรรมได้เปิดเผยว่า ตามที่คณะรัฐมนตรีมอบหมายให้กระทรวงวัฒนธรรม ร่วมกับกระทรวงแรงงานพิจารณาแนวทางช่วยเหลือเยียวยา บรรเทาความเดือดร้อนแก่กลุ่มศิลปิน และกลุ่มเครือข่ายอุตสาหกรรมบันเทิง ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยจากการหารือร่วมกันในส่วนของกลุ่มศิลปิน และกลุ่มเครือข่ายอุตสาหกรรมบันเทิงที่มีอายุเกิน หกสิบห้า ปี ที่เป็นกลุ่มแรงงานนอกระบบและไม่เข้าข่ายเป็นผู้ประกันตน ตามมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และ สี่สิบ ตามพรบประกันสังคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม และที่แก้ไขเพิ่มเติมให้แจ้งความประสงค์เพื่อขึ้นทะเบียนรับการช่วยเหลือเยียวยาจากรัฐบาลผ่านสมาคมเครือข่ายอุตสาหกรรมบันเทิง และสมาคมศิลปินพื้นบ้านทั้งหมด ยี่สิบเก้า สมาคมนะคะ ซึ่งก็ได้แก่ หนึ่ง สมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติ สอง สมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทย สาม สมาคมวิชาชีพภาพยนตร์และดิจิทัลมีเดีย สี่ สมาคมผู้ประกอบการแอนิเมชันและคอมพิวเตอร์กราฟิกไทย ห้า สมาคมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์เกมไทยหรือ ที จี เอ หก สมาคมดิจิทัลคอนเทนต์ไทยหรือ ดี ซี เอ ที เจ็ด สมาคมนักเขียนบทโทรทัศน์ แปด สมาคมโฆษณาแห่งประเทศไทย เก้า สมาคมส่งเสริมวิชาชีพวิทยุและโทรทัศน์ไทย สิบ สมาคมผู้ประกอบการโรงภาพยนตร์ สิบเอ็ด สมาคมผู้บริหารการผลิตภาพยนตร์ต่างประเทศ สิบสอง สมาคมไทยธุรกิจอิเล็กทรอนิกส์บันเทิง สิบสาม สมาคมการค้าผู้ประกอบการธุรกิจบันเทิงไทย สิบสี่ สมาคมการค้าผู้ผลิตภาพยนตร์สารคดีไทย สิบห้า สมาพันธ์สมาคมวิชาชีพวิทยุกระจายเสียง และวิทยุโทรทัศน์ สิบหก มูลนิธิสวัสดิการนักแสดง สิบเจ็ด สมาคมศิลปินตลกแห่งประเทศไทย สิบแปด สมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ สิบเก้า สมาคมนักเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทย ยี่สิบ สมาคมผู้ประกอบอาชีพระบบแสงเสียงภาพไทย ยี่สิบเอ็ด สมาคมลิเกประเทศไทย ยี่สิบสอง สมาคมเพลงพื้นบ้านภาคกลางประเทศไทย ยี่สิบสาม สมาคมอุปรากรจีน ยี่สิบสี่ สมาคมศิลปินขับซอล้านนา ยี่สิบห้า สมาคมกลองและศิลปะการแสดงล้านนา ยี่สิบหก สมาคมศิลปินพื้นบ้านอีสานใต้ ยี่สิบเจ็ด สมาคมหมอลำอีสาน ยี่สิบแปด สมาคมหนังตะลุงปักใต้ และ ยี่สิบเก้า สมาพันธ์สมาคมโนราแห่งประเทศไทย และสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนวัฒนธรรม หนึ่งเจ็ดหกห้า หรือศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ เฟซบุ๊ก กระทรวงวัฒนธรรม หรือเว็บไซต์กระทรวงวัฒนธรรมนะคะ อัปเดตล่าสุดกระทรวงวัฒนธรรมเปิดลงทะเบียนรับเงินเยียวยาช่วยศิลปินอายุเกิน หกสิบห้า ปีที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะคะ